สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ทั้งสองท่านเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องราวเนี่ยดำเนินมาเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆสาวโรงงานทอกระสอบ
ค่ะ
ทำอยู่กี่ปีครับ
ทำอยู่สี่ปีค่ะ
สี่ปีแล้วจากนั้นไปทำอะไรต่อฮะ
ก็ออกมาเปิดร้านหน้าโรงทอกระสอบเปิดร้านเสริมสวย
เป็นร้านเสริมสวยสาเหตุที่ออกจากโรงงานทอกระสอบก็เพราะว่าเก็บเงินได้เยอะแล้วแล้วก็มาเปิดร้านเสริมสวยดีกว่านะครับ
ค่ะ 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 มันดูดีกว่า
ครับแล้วมาพบรักกันได้ยังไงฮะ
ครับ
เออ
เอ่อสำ
เพราะโรงงานทอกระสอบอยู่สีคิ้ว
ใช่
ครับ
อ่า
อัยการย้ายมาหน้าสีคิ้ว
อันนี้สำนักงาน สำนักงานอัยการก็มันอยู่ใกล้ๆกับ
อยู่ใกล้ๆร้านเสริมสวยดิฉัน
ร้านเสริมสวยนะครับ
อ๋อเพราะพี่มนตรีทำงานสำนักงานอัยการ
ทีนี้ ครับ
ค่ะ
นะพี่ภูริตามาเปิดร้านเสริมสวยอ่ะเรา
ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่ได้เข้าร้านเสริมสวยนี่ฮะ
ก็เขามีร้านอาหาร
อยู่ติดติด
อยู่ติด
อยู่ติดติดกัน
อยู่ติดร้านเสริมสวย
ร้านเสริมสวย ฮะก็ไปทานข้าว อ่า
สายตาก็ไม่ได้อยู่ที่ร้านอาหาร
<laughs> ครับก็
สายตาไปอยู่ที่ร้านเสริมสวยแทน
<coughs> ก็สังเกตดูเพราะว่าแขกที่ร้านเขาเยอะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าบางทีนั่ง รอกันเป็นแถวเลย
ครับต้องคิดแน่ว่าเจ้าของร้านนี้ต้องฝีมือดี
ฮะ ครับ
ครับ
ทีนี้ก็ เอ่อพอดีเขาก็เลยเอ่อ เอ่อเขาขายเงาะด้วยขาย
อืม
ขายเงาะหน้าร้าน
คุณภูริตาขายผลไม้ด้วย
ค่ะ
ขายผลไม้
หน้าร้านเสริมสวย
ค่ะ
ครับนี่ก็เลยเอ่อไปซื้อผลไม้เขาเขาทาน
ครับ
แล้วผลไม้แล้วเขาปอกมาให้เราอย่างดี
อ่า
อ่าเขาก็ว่าเอ๊ะช่างเสริมสวยคนนี้น่าสนใจ
นี่
<laughs> ครับทีนี้ก็เลย ก็ความ สนิทสนม เกิดขึ้นนะครับก็เวลาเขา
ครับ
เขาก็ทำอาหารให้ทานอะไรไปเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเออเขาทำอาหารอร่อย
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นคนอ่าร้านเขาสะอาดสะอ้าน
อ๋อแปลว่าคุณสมบัติของแม่บ้านแม่เรือนเนี่ยมีพร้อมเลย
ค่ะ
ครับ
ก็ตัดสินใจจีบเลยสิทีนี้
จีบเลยครับ
จีบเลยคบและเราเองเราก็แบบแหมมีผู้ชายมาจีบเราก็ลองดูคุยกัน
ค่ะ
คบหาดูใจกันในที่สุดแต่งงานกัน
ค่ะ
ครับตอนแต่งงานกันปั๊บเนี่ยก็ต้องวางแผนการใช้ชีวิตนะฮะ
ค่ะ
<laughs> ครับ
ทางนี้ก็ยังรับราชการ
ค่ะ
ครับ
ทางนี้ก็ทำร้านเสริมสวยแต่เห็นว่าจุดหักเหเกิดขึ้นอีกก็ไม่ได้อยู่ที่สีคิ้วเพราะหลังจากแต่งงานก็มีมีมีเหตุที่เราจะต้องย้ายกลับช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
ค่ะ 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 ค่ะก็ย้ายไปจังหวัดสุรินทร์ค่ะไปเปิดร้าน
สาเหตุที่ย้ายจากจากสีคิ้วไปสุรินทร์เพราะอะไรฮะ
คือโรงงานมันเจ๊งเลยค่ะ
ลูกค้าก็น้อยลง
ค่ะ
ครับ
โรงงานมีโรมีคนงานสองหมื่นกว่าพอโรงงานเจ๊งก็ทุกคนกลับภูมิลำเนานะคะดิฉันก็รายได้ก็น้อยลงก็ต้องหาที่ใหม่นะคะ
ครับ ครับ
ก็เลยได้ไปอยู่สุรินทร์บ้านของตัวเองค่ะ
ครับ
ก็เปิดร้านอยู่ได้แปดปีนะคะไปโอ้อยู่สี่ปีพอสี่ปีก็แขกดีมากเราเราสามารถที่จะ
ครับ
ลูกค้าเรามีแต่ วี ไอ พี นะคะแบบเจ้าของกิจการเจ้าของห้างร้าน คนจีนอาซีมาซ่อคนหญิงคุณนายก็จะชอบมาทำผมบ้านดิฉันนะคะ
ครับ
เออทีนี้ทำไมถึงย้ายจากสุรินทร์มาโคราชเนาะอาจารย์เนาะ
ฮะ
ทีนี้ได้ย้ายมา
ไปอยู่สุรินทร์มาสี่ปี
สี่ปี
ครับทีนี้ทั้งคู่ก็กลับไปโคราชใหม่อีกเพราะอะไรฮะ
กลับมาโคราชเพราะว่าเรามาซื้อบ้านอาคารพาณิชย์ไว้
ครับ
แล้วตอนนั้นมหาลัยอ่ะสามีจะให้แนวคิดบอกว่าแม่มหาลัยน่ะมันเจริญนะมหาลัยน่ะมันจะไม่มีวันเจ๊งไม่มีอะไรหรอกไม่เหมือนโรงงานเออดิฉันก็บอกว่าฉันน่ะเข็ดแล้วอยากอยู่ในเมืองนี่แหละกลัวมันเจ๊งกลัวมหาลัยมันเจ๊งฉันได้คิดอย่างนี้นะคะปีนั้นนะคะอาจารย์คะแบบเหมือนป่าเลยค่ะมหาลัยสุรนารีน่ะ
อืม เพราะเพิ่งเปิด
เพิ่งเปิดแล้วทีนี้มีแต่เสียงนกเสียงกาแล้วดิฉันก็ว่าสามีบอกว่าดิฉันน่ะเหมือนเหมือนไปอยู่ตีนเขาใหญ่เลยดิฉันคิดอย่างนี้นะ
<laughs> ทั้งที่อยู่หน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
ใช่เพราะมันเป็นป่าอยู่มันมีเสียงนกเสียงกาอยู่ดิฉันต้องอยู่ใกล้สถานเริงรมย์สิคะดิฉันถึงจะได้ทำงานไม่มีวันหยุดได้อย่างนั้นดิฉันว่านักศึกษาใครจะมาแต่งตัวดิฉันก็บอกสามีสามีก็บอกว่าคุณเห็นรามไหมแต่ก่อนเป็นป่านะเดี๋ยวนี้คุณรู้ไหมตารางวาเท่าไหร่
ครับ อืม รามคำมหาวิทยาลัย
เออ
ครับ
รามคำแหง
จ้ะเขาสามีเขาก็จะ
ครับผม เคยอยู่ในกรุงเทพ
เรื่องแนวคิดของสามีมองการไกลนี่ต้องยกให้เขานะคะเขาก็จะบอกว่ามหาลัยมีแต่เติบโตมหาลัยมีแต่คนมีระดับนะคะแบบอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็เอออ่ะก็เอาลองเปิดสักเดือนหนึ่งนะไม่ดีก็จะกลับสุรินทร์คืนเออเปิดปุ๊บอาจารย์ใช่ไหมเกินความคาดหมาย
อ่า ครับ อืมครับ เป็นไงฮะ ฮะ
กระจกยังไม่ติดเลยลูกค้ามาเต็มเลยแล้วมีร้านเดียวร้านดิฉัน
เออ
ยอมนอนรอก็เอาขอให้ได้ทำให้ดิฉันทำผมถึงตีสองเปิดเก้าโมงถึงตีสอง
ครับ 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 กิจการดีกระจกกระจกหน้าร้านยังไม่มาติดเลย
ดีมาก ยังมาติดเลยคนมารอตัด
ครับ
ครับ
ดิฉันก็บอกเอ้ามันมายังไงไม่เห็นไม่เห็นมีอะไรทำไมมันมาได้ยังไง
การตลาดไงที่ที่มันมีแต่เป็นป่าเป็นเขามันไม่มีร้านเสริมสวย
ค่ะ ใช่
ครับผม
ใช่ค่ะ
พอเราไปเปิดเป็นร้านเดียวเนี่ย
เป็นร้านแรกฮะ
โอ้โหคนก็แห่กันมา
แล้วมหาวิทยาลัยสุรนารีอาจารย์มันมันอยู่ไกลจากโคราชตั้งยี่สิบกิโล
แห่
คนก็ไม่เข้าเมือง
ใช่ค่ะ
ครับแปลว่าเปิดกิจการก็ไปได้ดี
ไปได้สวยมาก
ครับ
ครับโอ้เรียกว่าเก็บเงินเก็บทองได้เลย
วันละเจ็ดแปดพันวันละเก้าพันก็ได้
ครับ
ครับทีนี้ก็ดูเหมือนกับว่าชีวิตน่าจะเริ่มมีความมั่นคงแล้วแต่
ค่ะได้ตังค์ ค่ะ
ครับผม
ก็มีมีจุดหักเหอีกทั้งคู่ก็ยังพยายามที่จะจะมองหาอาชีพอย่างอื่นรายได้อื่นๆเข้ามาด้วยใช่ไหมครับ
จ้ะ ค่ะ คืออยู่มาวันหนึ่งนะเศรษฐกิจมันตอนฟองสบู่นะอาจารย์เคยได้วันละเจ็ดแปดพันนะเหลือพันห้าเหลือสองพัน
ครับ โอ้หายไปเกินครึ่ง
ดิฉันก็บอกว่าไม่ไหวแล้วหนี้ก็ยังไม่หมดร่างกายก็ยืนจะไม่ไหวแล้วทำอย่างไรอายุเราก็มากแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ค่ะสามีเขาเกษียณมา
ครับ
ก็ไม่ไหวแล้วดิฉันก็บอกดิฉันก็วางแผนบอกว่าเอาเธอเอาตึกไปเข้าธนาคารเอาเงินมาออกดอกเห็นเพื่อนทำแล้วรวย
อืม
แล้วดิฉันก็เอาตึกไปเข้าธนาคารเพราะเครดิตมันมันอยู่ในธนาคารดีใช่ไหม
อ่า
สามีก็เอาตังมาแล้วก็เอาไปออกดอกนะคะปีเดียวเจ๊งหมดเลยค่ะดิฉันเป็นหนี้มหาศาลค่ะอาจารย์
คือเอาไปปล่อยเงินกู้
ค่ะแล้วเขาก็เอาไปหมื่นหนึ่งบ้างแปดหมื่นบ้างเอาไปสามหมื่นบ้างหมดเลยดิฉันก็หมดแรงด้วยที่จะเกาศีรษะแล้ว
ปล่อยเงินกู้
ครับ
ดิฉันก็มองหาอะไรเนาะจะทำอะไรเสริม
เดี๋ยวที่ไปปล่อยเงินนี้ตามเก็บหนี้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลยครับ
ครับ
ไม่ได้เลยเพราะสามีไม่มีประสบการณ์เราก็ไม่มีประสบการณ์
อาจารย์
นี่แหละถือว่าเป็นบทเรียนให้ท่านผู้ชมด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราอายุมากขึ้นจะให้ไปยืนสระผมเกาศีรษะให้คนมันมันไม่ได้ละทำไงอะตอนนั้น
ค่ะ ไม่ใช่ พอนี่หมดเครียดมากแล้วก็ยืนทำผมชาขึ้นตัวเลยอาจารย์ชาขึ้นมาเหมือนจะป่วยแล้วนะทีนี้ก็ไม่มีแรงจะยืนทำผม
ครับ
ทีนี้ทำยังไงเนาะแบบหงุดหงิดมากร้านเสริมสวยก็เยอะขึ้นทำก็ตัดหน้ากันหมดเลย
อืม
จากสระไดอบไอ้น้ำแถมฟรีก็มีเราก็มองตรงนี้ว่าโอ้ไม่หมดหนี้แน่ๆเลย
ฮะ
แต่เผอิญเรารู้จาก ธุรกิจเครือข่ายอยู่ตัวหนึ่งนะคะอาจารย์ดิฉันเคยทำด้วยแล้วก็ของต่างชาตินี่แหละดิฉันก็ทำแล้วไม่สำเร็จ
ครับ อืม ครับ
แต่ดิฉันได้แนวคิดมาว่า สองถึงห้า ปีถ้าสร้างเครือข่าย ดิฉันก็ยังอยู่ในหัวใจนะเครือข่ายเนี่ยทีนี้ ดิฉันได้มีโอกาสไปฟังคุณหมอไปฟังคุณหมอแล้วไปฟัง คุณสำราญประสานสอนขึ้น motivate ที่โรงแรมในโคราช
ครับ ครับ ครับ
นี่แหละแรงที่ทำให้ดิฉันน่ะตัดสินใจพอดิฉันฟังเสร็จกลับมาถึงบ้านตัดสินใจแล้วค่ะ
ครับ
บอกสามีว่าพ่อหนูจะทำกิฟฟารีนนะ
อืม
หนูจะทำกิฟฟารีนสักสองปี
ครับ
สองถึงห้าปีอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลาหนูจะเลือกกิฟฟารีนแล้วตอนนี้เพราะผมมันมันรายได้มันลดลง
ครับ
ค่ะ แล้วก็ตั้งใจทำจริงๆอาจารย์เรียนรู้ก่อนค่ะ
นั่นก็คือสิ่งที่เราเราเรามองแล้วว่าน่าจะมาช่วย
ค่ะ ค่ะ
ช่วยแก้ปัญหาชีวิตได้
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็สามีใช้สินค้ามาสามปีคนเดียวใช้ชื่อเจวลินประทับใจผงซักฟอกสามีใช้ได้ค่าคอมเดือนละร้อยอยู่สองสามปีอาจารย์
ครับ กิฟฟารีนเองเนี่ยที่ที่สามีใช้สินค้าตอนนั้นเราไม่คิดอยากจะทำธุรกิจเลย
ตอนนั้นเรามองว่าโอ้ยเอ่อเจลอาบน้ำแค่ แปดสิบกว่าบาทมันจะดีเหรอแล้วฉันใช้ตั้งสามสี่ร้อยเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนั้นใช้ของต่างชาติอยู่เสร็จแล้วทีนี้โอ้ยฉันไม่กล้าอาบหรอก
อ่า
เดี๋ยวมันคัน
อ่า
คือตัวเองอะรายได้ตอนนั้นลดลงแต่ว่ารสนิยมยังยัง cover นะอาจารย์เสร็จแล้วทีนี้ก็ ให้สามีไปซื้อเจลอาบน้ำเพราะว่ามันไปไกลจากกิฟฟารีนอีกไปออกนอกเมืองศูนย์ศูนย์เขานะสามีไม่ไปสามีก็ซื้อเจลลินมาเตรียมไว้ดิฉันก็อาบน้ำก็เครียดไปอะไรไปแต่พอดิฉันสัมผัส
ครับ
เจลอาบน้ำที่ดิฉันเคยคิดลบเนาะแล้วพออาบปุ๊บเอ๊ะทำไมที่บ้านน้ำบาดาลเอ๊ะทำไมมันนุ่มทำไมมันเนียนไม่ตึงผิวเลยทำไมมันชุ่มชื้นอย่างนี้ล่ะเจลวลินเนี่ยทำไม
ครับ อืม อืม ครับ
เลยเลยเปิดใจ
ครับ
เปิดใจแต่ก่อนไม่มองแคตตาล็อกเลยเอาแคตตาล็อกมาเปิดดูเลยทีเนี้ยเปิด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 โอ้ยมีเครื่องสำอางเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ยมีเครื่องสำอางดูสิเนี่ยนี่ลดเปอร์เซ็นต์ด้วยตั้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลือร้อยสองร้อยบาทเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
พวก มัสคาร่าพวกดินสอเขียนคิ้วอุ้ยโอ้ยอาร์โรเดอร์ทีนี้
อ่า ก็เลยตัดสินใจแล้ว
เกิด
มองมองมองออกแล้วว่าสินค้าประเภทนี้น่าจะทำตลาดได้ดี
ตัดสินใจเลยมองออก ใช่
จากเดิมไม่เคยแตะต้องเลย
ครับ
ไม่เคยแตะต้อง
ครับครับผม
ฮะและ และไอ้เรื่องสินค้าที่ราคาไม่สูงคงจะสร้างรายได้ให้เราได้ไม่เยอะ
ใช่
นี่ตอนนี้เลิกคิดไปแล้ว
ใช่ เลิกคิดค่ะ
เพราะว่าจุดคลิกคือเราชอบสินค้า
ชอบสินค้าแล้วเปลี่ยนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะพอตัดสินใจทำธุรกิจก็เลยเปลี่ยนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือกวาดยี่ห้ออื่นๆน่ะใส่ถุงเลยค่ะ
ครับ ครับ
อ่า
แล้วก็เอากิฟฟรีนมาตั้งซื้อตอนนั้นซื้อหมื่นหนึ่งก็จ่ายแค่เจ็ดพันห้าเนาะ
ครับ
ได้ทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วก็แต่งหน้าใบเหนียวแต่งหน้ารับปริญญาแต่งหน้าอะไรก็ประทับใจนะคะ
ครับ เท่ากับว่าธุรกิจเริ่มเกิดแล้ว
ค่ะ
ครับผม
จากเดิมที่เป็นผู้บริโภคที่มนตรีบริโภคเฉยๆ
ครับผม
ค่ะ
ธุรกิจเริ่มเริ่มต้นขึ้น
ค่ะ
ช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันว่าแล้วทั้งสองท่านเนี่ย หลังจากที่ประทับใจสินค้าแล้ว เริ่มต้นทำธุรกิจกิฟฟารีนทำอย่างไรบ้าง ช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ
คนน่ะไม่ซื้อของพร้อมกันหรอกแล้วจะไม่ทำธุรกิจพร้อมกันเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมั่นคงแล้วก็โตยาวไกลแล้วก็คว้าเงินล้านจากกิฟฟารีนเราต้องสร้างแนวกว้างเยอะๆฉันรู้อย่างเดียวว่าสร้างแนวกว้างเยอะๆคนนี้ทำคนนี้ไม่ทำคนนี้ซื้อคนนี้ไม่ซื้อ
อ่า อืม ครับ อ่า
ดิฉันดิฉันยึดยึดมั่นตรงนี้ค่ะ